เรื่องนี้เขาว่ามันแปลก
อืม
คุณตาท่านหนึ่งอายุตั้งเก้าสิบกว่า
ค่ะ อืม
จะร้อยแล้วอะ
เออ
แล้วเดินเองไม่ได้
ค่ะ
อยู่ๆหายออกจากบ้าน
อ้าว
ยังดีที่เจอแต่พอเจอแล้วคุณตามาเล่าว่าที่หายออกไปจากบ้านน่ะมีคนหรือผีก็ไม่รู้พาคุณตาออกไปครับ โอ้โห ดูเอาละกันนี่คือสภาพนะสภาพของคุณตานะยังเคราะห์ดีที่เจอนะครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
ท่านเนี่ยชื่อว่าตาตู้พรหมจันทร์อายุเก้าสิบสองปี
ตาตู้ ค่ะ
อุ๊ย
เก้าสิบสองอ่ะโอ้อายุยืนอ่ะ
อ้อ
อาคุณผู้ชมฮะคุณตาเนี่ยนะจะไปไหนมาไหนต้องใช้อะไรไม้เท้าช่วยเดิน แล้วยังต้องมีคนช่วยพยุงเดินอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ไปเองไม่ได้แต่ก่อนหน้านี้ครับลูกหลานของคุณตาเนี่ยประกาศนะประกาศในออนไลน์ด้วยตามหาคุณตาให้ที
ค่ะ
ตาหายตัวจากบ้านไปอย่างปริศนาเหตุเกิดในช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี คือคนที่ไปพบกับตาตู้น่ะไปเจอในจุดที่ว่าเฮ้ยคุณตาไปเองได้อย่างไร
ค่ะ
เพราะว่าจุดที่ไปเจอตรงนั้นเนี่ยนะเขาบอกว่าต้องปีนปีนรั้วข้ามกำแพงอิฐบล็อกที่สูงประมาณสักเมตรกว่าเมตรครึ่ง
อืม
ค่ะ
ถึงจะเข้าไปได้แล้วไปเจอตาตู้อ่ะอยู่ใต้ต้นมะนาว
อ้อ
อืม
ค่ะ
ห่างจากตัวบ้านประมาณสักสองร้อยเมตรนี่นี่นี่ต้องข้ามกำแพงแบบนี้ไปอ่ะ
โอ้โฮมันสูงน่ะ
ขึ้นไปยังไงล่ะ
เขาบอกว่ามันไม่มีช่องทางอื่นเลยต้องทางนี้เท่านั้นถึงจะไปได้งั้นไปถามตาตู้ก่อน
ค่ะ เออ
ค่ะ
ตาตู้ตาตู้คุณตาเล่าให้ฟังหน่อยคุณตาผ่านไปได้ยังไง
เออ
เข้าไปได้ยังไงอยู่ตรงนั้นอ่ะคุณตาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคุณผู้ชมดูแล้วฟังแล้วใช้วิจารณญาณตามไปด้วยคุณตาบอกว่าเดินตามผู้หญิงสวมชุดไทยสีฟ้าใส่ชฎาด้วย
อืม
มากันสาม
การแต่งตัวของผู้หญิงสามคนนี่เป็นจั่งใด
เอ๊ะจะพูดเป็นคนได้ไหม
สาม
เอา
สาม
เล่าตามคุณตาคุณตาบอกเห็นสามคน
อา
อืม
ค่ะ
มีหญิงสาวสองคนช่วยกันจูงแขนซ้ายขวาอีกคนพยุงหลัง
ค่ะ
อุ๊ย
เฮ้ย
เอาประมาณว่าผลักก้นอะ
อ้อ
ดันก้นขึ้นไปข้ามกำแพงไปฮะ
เออ
ค่ะ
ผู้หญิงทั้งสามคนบอกคุณตาอย่างนี้ว่า
เสื้อผ้าได้บ่เนี่ย
อยากได้สร้อยลูกปัดซึ่งคุณตาน่ะได้มานะแกได้มาจริงๆตอนบวชสามเณรที่วัดป่า
ค่ะ
ทั้งทั้งชุดเลย
สุทธาวาสจังหวัดสกลนคร
ทั้งสิ้น
ซึ่งเป็นของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตแต่อย่างนี้ในตอนนั้นคุณตาบอกไม่ให้ยังไงก็ไม่ให้มันเป็นของมีค่าแต่หญิงสาวสามคนชุดไทยบอกว่าให้เถอะเดี๋ยวจะเอาเงินให้
ค่ะ ค่ะ อ้าว
มีข้อแม้ด้วยคุณตาต้องสวดมนต์ให้จบนะ
ค่ะ
แล้วก็เผยให้เห็นถึงเงินมหาศาลที่วางเอาไว้บนพานทอง
ค่ะ
ประมาณนั้นเลย
โอ
อืม
้
นั่นคือสิ่งที่คุณตาเล่าให้ฟังอ่ะคุณตาก็ยอมจำนนสวดมนต์ตามนั้นแต่ในช่วงที่สวดมนต์อยู่อะ
ค่ะ ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อยู่ๆมีคนเรียกครับเรียกบอกตาตูมตาตูมกลับบ้านเร็ว
อ๋
แกก็เลยกลับบ้านไปก่อนเอาแต่อย่างนี้แกบอกแกแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยตาตุ้มเอาจีเอาดีๆ
อา
ตาตุ้มบอกเสียดายเงิน
อืม
คือถ้าเกิดว่า สามสาวชุดไทยมาเรียกแกอีก
ค่ะ
แกก็จะไปนะเพราะเงินมันเยอะแกว่างั้น
ค่ะ อุ๊ยจริงเหรอ?
เออ
อ่ะไปถามคนนี้ดีกว่าครับแอดมินเพจไทยทุ่งฝนคนที่พบคุณตานั่นแหละก็คือคุณสุทธิรักษ์เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยได้รับแจ้งนี่นี่ท่านนี้นะได้รับแจ้งจากญาติของคุณตาว่าคุณตาหายไปตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาแกก็เลยช่วยช่วยอย่างแรกคือโพสต์ลงในโซเชียลช่วยกันตามหาล่ะครับสุดท้ายก็เจอนั่นแหละช่วงบ่ายๆไปเจอแกนั่งอยู่ใต้ต้นมะนาวมีคนตามหาแล้วหลายรอบเอาจริงๆก่อนที่จะไปเจอตรงนั้นนะที่อยู่ห่างจากบ้านสักสองร้อยเมตรอะแต่หายังไงก็หาไม่เจอ
ค่ะ
ตัวคนที่เขาตามหาหรือญาติๆเองก็ตั้งจิตอธิษฐานอันนี้เรื่องความเชื่อแล้วนะ
ค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงพ่อทองคำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวอุดรธานีให้ช่วยเปิดทางให้หน่อยให้เจอกับคุณตาให้ นี่ตอนเจอเป็นอย่างเงี้ยนั่งอยู่ใต้
อืม
อ้าว
ต้นมะนาวตรงเนี้ย
โอ้โฮ
เอาจริงๆนะ
ค่ะ
ถ้าจะว่าเรื่องผีบังตาอันนี้ผมก็ไม่ว่ามองไม่เห็นนะความเชื่อ
อืม
เออๆ
แต่คุณดูพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
มันรกนะ
ใช่ค่ะ
ต้นมงต้นไม้เต็มไปหมดก็เป็นไปได้ที่จะมองไม่เห็น
อ๋อ
แล้วคุณตาไม่ส่งเสียงเรียกบ้างเหรอเวลาญาติๆหรือใครก็ตามที่เดินผ่านตรงนั้นบอกคุณตาตาตุ้มตาตุ้มตาตุ้ม
เออ
ส่งเสียงบ้างไหมล่ะเอออยู่นี่
เป็นไปได้ว่าคุณตาอาจจะหูไม่ดีแล้ว
อ๋อเก้า
อ๋อเลยไม่
ไม่ได้ยิน
สิบสองแล้วเนาะ
ได้ยิน
เก้าสิบสองแล้วนี่ใช่ไหมล่ะอ่ะอย่างนี้ละกันหลายคนเชื่ออ่ะคนในพื้นที่เขาก็เชื่อว่าเหตุการณ์เนี้ยเป็นเรื่องของผีบังตา
โอ้
เอางี้ละกันคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องลึกลับนะเป็นเรื่องที่แบบพิสูจน์ไม่ได้นะเพราะตรงนั้นก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วคุณตามากับวิญญาณหรือผีชุดไทยสามตัวสามตนที่คุณตาเล่าให้ฟังหรือ
โอ้ ค่ะ
มีใครพาคุณตามากันแน่
อืม
อืม
หรือมันเป็นเรื่องของผู้สูงอายุ
อืม
ที่ท่านอาจจะคิดจินตนาการไปเองไหม
หรือไอ้ตรงนั้นที่บอกว่าต้องข้ามรั้วอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะมีช่องทางอื่นไหมล่ะ
เออ อา
ที่มันอาจจะพาเข้าไปได้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็ละเอาไว้ให้คิดกันต่อไปแต่ก็ฝากไปถึงทุกๆบ้านที่มีผู้สูงอายุช่วยกันดูแลแล้วกัน
ครับ Okay. อืม